สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่กับซ่อนโจ้สาลีนะครับ การขึ้นมาไล่ขึ้นมาสวนนะครับผมมาจอบสวนนะครับผมขึ้นมาดู ผักหวานนะครับผมหากับข้าวอะไรกันนะครับ นี่ก็คือที่เราย้ายฝุ่นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม การมาไล่ให้มาสวนนะครับมาจับดูผักหวานนะครับมาหาผักหาหญ้ากันนะครับผม เราเช็คมือเราก่อนนะครับผม ของเรามีกี่อะไรบ้างนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับผมขอมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมครับ